ชนกเพชรวิเชียร กราบรอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีนะครับ
ตัวเอง ดีใจนะที่มาตามนัดอ่ะ
ก็มาทุกวันอยู่แล้วนี่
แหมอย่างเงี้ย รับรองได้ว่าไม่รักใครอีกแล้ว
พูดเองนะ
พูดจริง ฝากดวงใจ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันนิดนึงครับพี่น้อง
ของแนนไว้ ในใจสักดวง
กราบขอบคุณนะครับ
ได้เดินควง ไม่ล่อลวงหลอกลอน สองแก้มเจ้านั้นสดใส
โอ้ยลูกใคร
แน่นี้จึงได้มาอ่อน หนุ่มเมืองไทย นี้ยังได้คู่นอนเชื่อสักครั้งฟังคำอ้อนวอนหากแม้ตัดรอนคงนอนปวดขา
ต้องยืนงง
ปั๊บปั๊บมีลูกแล้ว
เริ่มจะลองเพลงอ่อนไหว
พระเอกตัวจริงเขาเดิน
หนุ่มเมืองไทยทำให้ใจผวา อย่ามัวมาทำเจ้าชู้ ประเดี๋ยวคนดูจะว่า นักร้องนักรำตอนนี้ไม่ธรรมดา ที่จะมาหอมแก้มกันดาต้องใช้เวลาถามว่ากล้าไหม
น้องจ๋าน้องรับรองในทุกเช้าค่ำ
ที่พูดอะไร จงฟังจำ
สัญญาด้วยใจให้ทุกคำพี่คือผู้นำ ภาวนา
โปรดแปลนี้ให้กับสีกัลยา ให้สัจจาก่อนนิทราคืนนี้
เมื่อเราได้เคียงคู่สอง ในห้องมีน้องกับพี่ เมื่อดับไฟ แล้วน้องจะได้ฝันดี
ใส่ทองครบแล้วของพี่ จะได้บุตรีเป็นสีผู้นำ
น้องจ๋าน้องรับรองได้ทุกข่าวค่ำ
ที่พูดอะไรจงไปจ
สัญญาด้วยใจให้ทุกคำพี่คือผู้นำชาวนา
ำโปรดปราณีให้กับสีกัลยา ให้สัจจาก่อนนึกจากคืนนี้
เมื่อเราได้เคียงคู่สอง ในห้องมีน้องกับพี่
พี่กัลยา
เมื่อดับไฟแล้วน้องจะได้ฝันดี
ฝัน ใส่ทองครบพระของพี่ จะได้บุตรี เป็นสี ผู้นำ
พบกับเจ้าของวันเกิดเมื่อวันวานนี้ครับ น้องเนตรชนกสุดนายเพชรน้องสาวของพระเอกธเนศอุมากรนะครับ เอาครับไม่พอใจแล้วครับ
ตายแล้วเอากันดีไหมเนี่ย
ตายแล้ว ว่าดูสิดูทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
บางที
เนี่ยฮะ
อย่ามีเรื่องกันวันนี้พี่ขอแหละ
วันนี้เป็นไงเป็นกันต้องมีเรื่องกันจนได้แหละ พี่สมหญิงพี่พูดอะไรของพี่เนี่ยฮะ
ปัญญาไม่เอาอย่าไปต่อร้อนต่อเถียง
ว่าดูสิดูทำได้ ช่างเสียนิสัยน้องสาว มาแย่งคนรักของเรา น่าอายไหมเล่าแม่เอ๋ย
ไม่ ไม่ใช่
อย่ามาเป็นแรงเป็นกา รู้เรื่องของใหม่
ใจเย็นก่อน
ขายหน้าไม่น้อง
ใจเย็นก่อน
นึกว่า ความดีของพี่ ไม่พอเขาจึงไม่ขอเป็นเคย โสธา
อะไร
ตายแล้วพี่โสธาทำไมทำแบบนี้เนี่ย
นี่ฟังพี่ก่อนดิพี่ไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้นะอย่าทะเลาะกันอย่าทำแบบนี้เห็นที่ไม่เหมาะ เดี๋ยวเขา จะยอจะยามฟังพี่เธอนอ
อย่ายุ่ง
พี่ขอห้าม
โสธา
เจ้าจงหยุดพำเปิดเผย เหตุผลง่ายๆขอให้สงบ
อย่างงั้นขอ ตบได้เลย
อย่าทะเลาะกันเลย เดี๋ยวต้องยิบเดี๋ยว
เอาเลยครับ พบกับ เลขคนเสกครับแล้วก็น้องนิชา
ไม่เอาอย่ามีเรื่องกันเลยพี่ขอแหละ
แล้วก็น้องอันนะครับ เป็นน้องตัว
เรื่องอะไรกันเนี่ย
น้องบอล น้องนัทครับโอ้โห
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะพี่
นี่ครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เวทีเราครับแคบไม่ถนัดตาเลยครับ
เหมือนเดิม
ว่าหยุดก่อนฟังกล่าวให้มัน รู้ราวรู้เรื่อง
อย่าโกรธกันเลย
ที่คุณของ แค้นเคือง พี่อยากรู้เรื่องเบื้องหลัง
จงหยุดเถิดหนอ
มันเรื่องอะไรกัน
พอกันที จงสามัคคี
อ่า ใจเย็นก่อน
รักใคร ตบตีกันเองฉันนาย จงผ่อนคลายคลุ้มคลั่ง
นี่ถามหน่อยเธอนี่นี่ตอบพี่หน่อยหน่อย
ไม่เอานะอย่างอนกันเลย
ถามหน่อยที่ว่ามันหล่ออะไรตรงไหน นี่ถามหน่อยเธอนี่นี่ตอบพี่หน่อยหน่อยถามหน่อยที่ว่ามันหล่ออาการตรงไหน
ตายฮะ
นี่หลายคนน่าจะแทงมึงมาแย่งผู้ชายให้หยุดเรื่องเลวร้ายเหนียวหลัง
ว่าหยุดเถอะน้องพี่ขอห้าม รู้ไหมเจ้าทำไม่ถูก พี่เฝ้าสอนสั่งฟังปู่ ไม่ให้ใคร ดูถูกทาทาง
อย่าทำหน้าแบบนี้สิ
มาแย่งผู้ชายขายขี้หน้า ชักเอือมละอาเหลือเอ่ยดูสิไม่อายแม่เอ่ยไม่ฟังคำเอ่ย คำอ้าง ศักดิ์ศรีไม่เหลือที่ทำเพื่อใด น้องอยากรู้ใจพี่จัง
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
พี่ พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเนี่ย
แม่คุณ
ใช่
อย่าทำหน้าแบบนี้สิ
เราเป็นผู้หญิงเราเสียหายนะเนี่ย
ทำหน้าเป็นหมูสามชั้นก็ได้
นี่ เจ้าเด็กกว่าพี่พี่ทำอะไรอะพี่รู้
ไม่เอา
เดี๋ยวก่อน ซองยีซองยา
ท่านนะ
ท่านเนอะ
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นฉันยังไม่รู้เรื่องเลยไหนลองเล่ามาให้ฟังสิ
ท่านแม่ครู
ก็ท่านนะท่านนะดูสิพี่จองยาก็รู้ก็ทั้งรู้ว่าฉันกับจองยีเนี่ยรักคอกับพี่โสทะเป็นแฟนกันอยู่และจองยาก็มาแย่งแฟนฉันอะท่านนะ
จองยี
พี่
ไม่ยอมเด็ดขาด
นี่เธอเอาอะไรมาพูดเนี่ย
ทำไม
พี่ไม่ได้รักเธอเลยสักนิดนึงพี่รักจองยาคนเดียว
ทำไมรักจองยาคนเดียวแหมทิพย์เมื่อวานเมื่อคืนน่ะลืมเกงในไว้อะ
เออ
เฮ้ยพูดดีๆอะไร
ไม่ลืมลืมอะไร
ลืมอะไร เรื่องใครลืมเกงในพูดดีๆเขาเสียหายนะ
บ้าใครจะเป็นขนาดนั้น
กางเกงบ็อกเซอร์ไง
โอ้โห งามจริงๆเลยแม่จองยี
โสธะเธอเป็นผู้ชาย ทำไมเธอไม่รู้จักเคลียร์ผู้หญิงคนไหนถ้าหากว่าเธอรักเธอก็ต้องอยู่กับคนนั้นเลยมาทำแบบนี้เนี่ยเจ้าชู้นี่ดูผัวฉันเป็นตัวอย่าง
ขอโทษ
ไม่เคยนอกใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เนี่ยบอกให้ นี่ดูกูเนี่ย
แม่งแอบนอกกายกูตลอด
พูดอะไรนะฮะ
หนักกว่านอกใจ
อย่าให้รู้นะว่าแอบไปเที่ยวไหนอีก
ท่านนะ
นี่ไม่ให้แอบไปเที่ยวนี่บอกให้นะ
ไม่ยอมนะ
มึงเนี่ยเลิกเจ้าชู้ได้แล้ว
พี่
ดูอย่างพี่ชายคนนู้นน่ะ
อ๋อพี่คนนู้นน่ะนะ
พี่เอกคนนู้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ชายโดนเมียแทงตายไปแล้ว
โหท่านนะท่านนะก็ปากตามผมผมไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้
นี่ คนหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยรักกันเอาไว้ผู้ชายเนี่ยมีเยอะแยะไปรู้หรือเปล่าเอางี้ พี่จะบอกให้ เองน่ะเลิกเจ้าชู้ได้แล้วและหยิบดาบมาซ้อมฝีมือเพลงดาบ
หยิบทำไมอะฮะ
ใช่พี่
เพลงทวนดีกว่า
ไอเรื่องผู้ชายไม่สำคัญดีกว่า
นี่แหละ
เออ
เรามาซ้อมฝีมือฝีไม้ลายมือดีกว่าพี่
สิ่งที่พวกเธอต้องทำกัน
เราไม่ทำเอง
มาแล้วครับ
ไอ้เรื่องเจ้าชู้เราไม่มีเนาะ
เอ้า
พี่พี่
มึงมาด้วยเหรอเนี่ย
มาสิ
โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ก็แคบ
เดี๋ยว ใครกันวะ นี่อย่าบอกนะ เอ๊ะว่าจะมาแย่งไอ้นี่อีกคนเนี่ยแกนะฮะ ใคร แกนะแก
นะใครอ่ะ
ฮะกูไม่รู้จักว่ะ ท่านเป็นใครกัน
กูเองประมุขแห่งพม่าเหนือ
มาที่นี่ ต้องการจะมาชิงเมือง เอางี้ดีกว่าเป็นไปไม่ได้ มึงมาสามคน กูแพ้ก็ที่สุดแล้ว
ท่านราชครู
อ้าว มาไงวะ
จะให้มันดูถูกทำไมหรอ
ข้าไม่หมด เข้ามาสิวะ
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้น
นี่นี่หนีดีกว่า
อ้า วเฮ้
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวข้ามัน
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
ตามมันมา
อ้าว
เฮ้ โอ้ เฮ้โอ้เฮ้
จบการแสดงไปเรื่อยครับดูชมเชื่อครับ
โอ้เฮ้
จานนี่แทงปังแทงซะเลยครับ อ้าวเฮ้ย